สวัสดีค่ะวันนี้หนู
ดีค่ะวันนี้หนู มาจะ
มา ทำลาวานะคะภูเขาอินฟอส
ทำ ค่ะ
พูดค่ะ
เราก็ได้นะแล้วก็เราจะมีแขกรับเชิญก็คือชมพูคนเดียวนั่นแหละ
แล้วข้างๆอ่ะ
แล้วก็ตะหนา
อ่ะ
แล้วก็เดดำ
แล้วเจ
อ่ะ
อันนี้คือช่อง plaifahwow Channel นี่คือช่อง
อ่ะสบาย
อันนี้ยังไม่เปิดช่อง
เจจี channel
ชื่อว่าช่อง อันนี้คิดได้แล้วชื่อว่าช่องต้นน้ำสไปเดอร์แมนคิดตรงมาเริ่มทำแต่ว่าเราอุปกรณ์ก็จะมี
อุปกรณ์
เบกกิ้งอะไรนะ
ถ้า อะไร
นะ
น้ำส้มสายชูนะคะไม่มีสีออกมาอันนี้เปิดแล้วแล้วมี
สอนเสีย
เบกกิ้งโซดาแต่ว่านี้หนูเทไปแล้ว ซึ่งไม่เหลือด้วย
มีอะไรอีกน้ำยาล้างจาน
แล้วก็จะมีน้ำล้างจานนะคะ
เอาวางเพื่อนเธอด้วยนะ
แล้วมี แก้วกับถ้วยนะคะ
โอเคตอนแรกเราเทเบกกิ้งโซดาลงไป ในแก้วแล้วก็เทสีผสมอาหารลงไป
แล้วนะคะ กี่อันไม่บอก
อ่ะเทไป อ่ะอีกอีกอีก เออเออ อีกดิ อ่ะพอพอโอเค
อันนี้น้ำแดงเลยอ่ะ
นี่นะคะเราจะมาเทน้ำส้มสายชูนะคะ
น้ำส้มสายชูค่ะ ลงใส่แก้ว
ลงใส่แก้ว
อ่ะให้เต็มเลย
ให้เต็มขวดเลยเหรอ
เต็มแก้วเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่ใช่น้ำนะกินไม่ได้ แม่น้ำส้มสายชูเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
โอเคอ่ะพอพอพออ่ะแล้วเอาน้ำยาล้างจานใส่ไป
ใส่ไปไหนอ่ะ
ใส่ไปในน้ำส้มสายชู
เอายัง
โอเคพอพอแล้วก็เอาเทใส่เบกกิ้งโซดาใส่แก้วเบกกิ้งโซดาเลยเร็วๆนะเทเร็วๆนะ ว้าวพอแล้วมันร้อนแล้ว เห็นไหมเนี่ยเป็นภูเขาไฟ ใส่เบกกิ้งโซดาเยอะไปมันเลยฟู
ไม่เห็นแต่
อยาก
ทำมั่ง
จะพูดระวังเปียก
อยากทำบ้างชมพูระวังเปียก โอเค มันก็จะเป็นอย่างนี้อาเจสรุปมา
สรุปนะคะมันเป็นอย่างนี้เราได้ผลเย้แต่มันจะหล่นนะ
อยากทำมั่ง
ถ้าเพื่อนๆอยากทำก็ทำตาม
ทำตามเลยนะคะแค่จะมีสีผสมอาหารแล้วก็จะมีเบกกิ้งโซดานะคะ
อันนี้เราใส่ของเยอะไปเดี๋ยวหลังเราจะลองให้พอดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค
เอาอันนี้หน่อย
โอเคอ่ะ
มูอยากทำมั่งอ่ะ
โอเคอ่ะ
ต่อไป ก็จะเป็นแขกรับเชิญของเรานะคะ
ค่ะ อยากทำค่ะ
ค่ะเอาเจ๊จบก่อน
ก็คือ ทำไมอ่ะ
อ่ะพอแล้วไง
ตอนนี้นะคะเราขอตัวไปเล่น อันนี้ก่อน
อย่าพึ่งต้นนะอย่าพึ่งลูก
เราขอตัวไปเล่นอันนี้ก่อนเลยนะคะ
อ่า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
น้ำแม่
subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย